สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเจ๊ฉีดยาผักบุ้งซึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องจาก คลิปสั้นเมื่อช่วงเช้ามืดนี้นะครับ ก็ผมก็ขอมาทำคำอธิบายและชี้แจงกับเพื่อนๆทุกคนดังนี้นะครับครับก่อนอื่นก็จะขอพูดก่อนนะครับว่าที่เห็นเหลืองๆนั้นนะครับไม่ใช่ผักบุ้งใบเหลืองนะครับ เกิดจากแสงสะท้อนของมอเตอร์ไซค์ที่ผมไปจอดแล้วก็ติดเครื่องส่องไว้นะครับแต่พอเรามองผ่าน โทรศัพท์มือถือนะครับผ่านจากกล้องโทรศัพท์มือถือ ก็ภาพจะเหลืองมาขนาดนี้ผมเองก็ไม่นึกเหมือนกันนะครับว่าจะ ภาพออกมาแบบนี้แต่ก็อย่าคิดมากนะครับเดี๋ยวเราดับเครื่องมอเตอร์ไซค์ ก็ภาพนั้นก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมครับครับและช่วงนี้นะครับผมก็ขอ ย้ำเตือนกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ปลูกผักบุ้งนะครับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรคนที่เขาปลูกอยู่เป็นประจำเขาก็จะรู้นะครับก็ไม่เป็นไร ส่วนคนที่ไม่รู้นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงระบาดของ เพลี้ยจักจั่นนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้กินเฉพาะ นาข้าวนะครับเขาก็มาลงกินที่ผักบุ้งด้วยก็ยกตัวอย่างของของผมก็เช่นกันนะครับ ทำไมเราถึงจะรู้ครับเอ่อเราแหวกๆดูก็จะเห็นตัวพวกนี้โดดลงไปในน้ำนะครับหรือไม่ก็ให้สังเกตช่วงเช้าๆก็จะมีนกนางแอ่นนกนางนวลอะไรมาบินโฉบกินนะครับก็พวกนั้นเขาตาดีนกพวกนั้นเขาตาดีเขาก็ จะมาหา พวกแมลงเหล่านี้กินในยามเช้าและช่วงนี้ก็เป็นช่วงระบาดของแมลงเหล่านี้ด้วยนะครับทุกๆปี พอฉีดแล้วให้ไปสังเกตที่ท้ายลมนะครับ ตัวเพลี้ยเขาจะลอยไปอยู่ท้ายลมเป็นฝ้าขาวๆนั่นแหละครับก็คือเป็นตัวเพลี้ยเป็นตัวแก่บ้างตัวอ่อนบ้างอะไรเหล่านี้นะครับก็ทุกคนก็จะต้องดูแลรักษาและระวังกันดีๆถ้าเพลี้ยมาลงนี่ต่อให้เราใส่ปุ๋ยเข้าไปเท่าไหร่ผักบุ้งเขาก็จะไม่งามไม่ออกยอดนะครับเพราะว่า เขาจะกินน้ำเลี้ยงนะครับเพลี้ยตัวเพลี้ยจะมากินน้ำเลี้ยงที่ผักบุ้ง ผักบุ้งก็จะไม่โตนะครับน้ำเลี้ยงส่วนส่วน ที่ใส่ปุ๋ยเข้าไปเขาก็ตัวเพลี้ยเขาก็จะมากินกันบางครั้งกินถึงกับผักสุดถึงกับน้ำเน่าเลยนะครับผมเคยเป็นนะครับช่วงบางช่วงที่ผมทำเยอะๆดูแลรักษาไม่ทันผักเน่าเลยนะครับโคนเน่าเลยน้ำและน้ำก็จะดำเลย ก็สรุปได้ว่าผักเสียนะครับต้องดูแลรักษากันดีๆผักเสียได้นะครับเสียแบบโคนเน่าน้ำเน่าเลยนะครับก็ถึงแม้ว่าช่วงนี้ราคาผักอาจจะไม่ค่อยแพงนักนะครับก็เดี๋ยวก็ ผักช่วงของผักก็จะมีทั้งราคาขึ้นราคาลงก็ต้องดูแลรักษากันครับครับและเราจะสังเกตเห็นนะครับที่เป็นแสงสะท้อนจากแสงไฟนะครับก็จะเป็นตัวแมลงวีขาวนะครับก็เป็นพาหะ นำเชื้อโรคมาต่างๆนะครับ แม้กระทั่งตัวเพลี้ยเราก็จะพอเห็นที่บินเห็นแวบๆนะครับ ที่บินผ่านในจอลองสังเกตกันดีๆ แต่ก็ไม่ได้เห็นมากมาย แต่เขามาขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าในสวนผักบุ้งของเรานั้นก็จะเริ่มมีตัวเพลี้ยแล้วครับ ผมก็จะแผนกล้องไป อันนี้ก็เป็นพระ พระพุทธรูปสีขาวที่ประจำข้างบ้านผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อผักบุ้งอีกหนึ่งบ่อนะครับ และบ่อถัดไปนี้ก็จะเป็นผักบุ้งที่ผมถอนหญ้าวันนี้นะครับ ในภาพจะเห็นว่าผมเองนั้นยังไม่ได้ถอนหญ้าและยังไม่ได้ตลบนะครับ แต่วันนี้ผมก็ได้มาทำการตลบและถอนหญ้าไปประมาณสองชั่วโมงก็เรียบร้อยนะครับ ก็หญ้าไม่มีมากมายนะครับ แต่ก็ลงไปตลบผักด้วยนะครับ ครับ ยังไงก็ขอย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ ดูแลรักษาผักบุ้งของเราดีๆนะครับ ช่วงนี้เพลี้ยลงมากครับ